สวัสดีค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนลค่ะ วันนี้นาจะพาลุงจะพานาไปเก็บหอยนะคะ มาลุ้นมาหมานกันนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้ วันนี้ลุงจะพานาไปเก็บหอยที่ยูแลนด์นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้วะค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นไปหมานกันนานะคะเนี่ยค่ะออกจากบ้านแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่หาดนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือหอยดงหอยนางรมนะคะนี่ค่ะ ที่ขาวๆหอยนางรมทั้งนั้นเลยค่ะอย่างนี้นานมาน้ำมันขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ เลยจับไม่ค่อยได้ค่ะ น้ำขึ้นก็เลยไม่ค่อยมีได้หอยค่ะ นี่ค่ะหอยน่าจะลงไปนะคะนี่ นี่ค่ะ เอาตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะนี่ ดงมาทั้งนั้นเลยนะคะนี่ เยอะมากค่ะนู่น ขาวๆนู่นนะคะ นี่นะคะ ขอไว้หนึ่งถังแล้วค่ะนี่ นะคะเพื่อนๆนะคะน้ำเย็นจับค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ใช่อย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะเขาลอยมาเกยนะคะ เอาตัวเล็กๆนะคะ เล็กบ้างใหญ่บ้างค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆส่ง นี่ค่ะดงเขาทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ยลุงไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาให้ค่ะ หน้ามัวเก็บหอย นี่ค่ะ ฝนก็จะตกนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัวมันใหญ่จริงๆนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะหอยนางรมเดนมาร์ก เก็บได้เฉพาะเดือน มีนากับเมษาเท่านั้นนะคะ นอกนั้นเขาไม่ให้เก็บค่ะให้กินไปแล้วท้องเสียค่ะเพราะน้ำมันจะเริ่มอุ่นค่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆดู ผมก็ทั้งนั้นเลยนะคะ ใหญ่มากไม่รู้จะเอาตัวไหนค่ะ ที่ตายก็ตายที่ไม่นี่ก็นี่นะคะ แต่เราจะเลือกเอานะคะถ้ามันนี่อยู่ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนาขออนุญาตเก็บ หอยก่อนนะคะ เดี๋ยวมาสรุปผลที่หลังค่ะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะ ยังไงเนาะ <laughs> ลุงก็ถือสแปนมารอแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆฟาร์มหอยนางรม ป๊าดจ้ะ <laughs> อันนี้มันเกยหาดอยู่นะคะนี่ค่ะเพื่อนๆพอแล้วค่ะนะพอแล้ว ฝนตกแล้วค่ะ ที่กลับบ้านแล้วนุ่นโอ้ยเหมาะจังเลยค่ะ หนุนลงไปแล้วนู่น หนาวค่ะได้ไปเยอะค่ะเพราะจับแค่ น้ำมันไม่ลงค่ะก็เลยมันได้มานิดหน่อยแค่ถังสองถังค่ะ เอาแค่พอกินนะคะ เห็นแล้วค่ะนี่ค่ะ นู่นนะคะมองไปสุดลูกตานู่น นี่คือฟาร์มหอยนางรมเดนมาร์กเด้อจ้ะเดี๋ยวรอน้ำลงเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะคะแต่ว่าพอถึงเดือนหน้านั้นแล้วมันคงจะไม่ได้มานะคะเพราะว่า เขาห้ามเก็บแล้วเนาะค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้นะก็ขอตัวแล้วนะคะ หนาวค่ะเย็น <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ นี่ค่ะ จบด้วยภาพหอยนางรมงามๆนี่ค่ะ บ๊ายบายจ้าฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะฝากกำลังใจให้นะเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปไหนอีกเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า คำอาจารย์ นี่นะคะเพื่อนๆผลงานค่ะ นี่ค่ะ นี่มาถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวนาจะทำความสะอาดแล้วก็จะเอาไปให้พี่สาวด้วย นี่ค่ะ ได้ถังนึงนะคะเนี่ยค่ะถังใหญ่ๆนะคะ ถังโฟมใหญ่นะคะ อ้วนอยู่นะคะนี่ แต่นาจะไม่กินนะคะนาจะเอาไปแช่ฟิตก่อนแล้วค่อยเอามากินนะคะให้แบคทีเรียหรือว่าให้อะไรมันตายก่อนแล้วเราก็จะเอามากินอีกทีค่ะนี่ โอ้ตัวเบลอเลยค่ะเพื่อน หรือไม่เราก็ต้องแช่น้ำโซดาก่อนค่ะ ตัวใหญ่อ้วนอยู่นะคะนี่ อ้วนๆค่ะนึกว่ามันไม่อ้วน ก็จะไม่ ตัวเบลอเลย หอยนางรมเดนมาร์กค่ะ แกะออกมาแล้วก็เป็นแบบประมาณนี้ ฮ้อนอยู่นะคะ